สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอนะครับผมคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับบทที่หนึ่งเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหน้า ยี่สิบ นะอ่ะเดี๋ยวครูจะมาสอนนะครับวันนี้ นะข้อหนึ่งครับจงเขียนนิพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับผม นิพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือมันต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันก่อน ถ้ามันเป็นเอกนามที่มันคล้ายกันมันสามารถบวกกันได้ครับ เห็นไหมเหมือนข้อหนึ่งตัวนี้เราดูตรงนี้ นะครับ ไหนเอออยู่ข้างล่างโอเคอันนี้ตัวนี้กระดาษอันนี้ นะครับอ่ะเขียนนี่นะมันเป็นเอกนามที่มันคล้ายกันครับ เพราะถ้ามันคล้ายกันแล้วมันจะบวกกันได้ครับโอเคไหม มาดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งตัวนี้ก็คืออะไรครับ สาม เอ็กซ์ บวกกับอะไรครับบวกกับ สี่ เอ็กซ์ กูเขียนเท่ากับเลยแล้วกันไม่เขียนวิธีทำนะนะ ตัวนี้เราจะแสดงอะไรได้มั่งมันอาจจะแสดงได้ได้อย่างหนึ่งก็คือการดึงตัวร่วมครับ มีอะไรเหมือนกันครับ มี x เหมือนกันครับเราดึง x ออกไปไว้ข้างหลังครับ ตัวหน้าเหลืออะไรครับตัวหน้าเหลือสามบวกอะไรครับบวกกับสี่ ก็เป็นสามบวกสี่ตัวนี้ คำตอบที่ได้ก็คือได้อะไรครับ สามบวกสี่ได้อะไร สามบวกสี่ได้ เจ็ด เอ็กซ์ ครับ นี่ก็จบแล้วครับข้อหนึ่ง นะเห็นไหมมันเป็นเอกนามที่มันคล้ายกันมันมี x เหมือนกันเราดึง x ออกไปได้ ก็ตอบ เจ็ด เอ็กซ์ นั่นเอง นะ อ่ะมาดูต่อข้อสองนะครับ นะ ข้อสองต้องย้ายฝั่งนี้โอ้ย นะครับตัวนี้ นะ นี่มาดูข้อสองเล็กๆหน่อยละกันนะ ย้ายลงมากันตัวนี้ นี่ลบกัน ลบได้ประมาณนี้ นะครับโอเคไหม ดูข้อสองครับ ข้อสอง ข้อสองคือเป็นอะไรครับเป็น สอง เอ ครับลบ a ครับ มีอะไรเหมือนกันครับมี a เหมือนกันฮะ เราใส่วงเล็บไปก่อนมี a เหมือนกันดึง a ออกไปก่อนเนี่ยดึง a ออกไปก่อน มันก็จะเหลืออะไรครับเหลือสองลบครับอ้าวดึง a ออกไปเลยหมดเลย อย่าลืมครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือถ้าไม่มีตัวเลขแสดงว่าตัวเลขข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขหนึ่งอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นลบ หนึ่ง เอ แต่หนึ่งตัวนี้เขาไม่เขียนเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับก็แสดงว่าดึงออกไปก็จะเหลือลบหนึ่ง สอง ลบหนึ่งครับได้ หนึ่ง เอ ครับ หนึ่ง เอ เราเขียนแค่ a พอครับหนึ่งเราไม่เขียน ก็จบ โอเคไหมได้ตัวนี้นะ อ่ะมาดูต่อข้อสามครับ ไปเร็วๆได้แล้วเนาะ ข้อสามมีอยู่กี่พจน์ครับมีอยู่ สามครับ สาม เอ มีอะไรเหมือนกันมี A เหมือนกันครับผมเอา A ออกไปไว้ข้างนอกก่อน ตัวหน้าก็จะเหลือเจ็ดบวกสองบวกสามครับ เจ็ดบวกสองบวกสามได้ สิบสอง เอ ครับจบแล้ว นี่ไงเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสามก็เป็น สิบสอง เอ ก็จบ โอเคนะอ่ะลบนะได้นะข้อสามเสร็จแล้วตอบแค่นี้ ข้อสี่ครับ ข้อสี่ได้ไปเลยครับ ห้า เอ็กซ์ ครับผมลบ สี่ เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ ครับ มีอะไรเหมือนกันเอ่ยมี x เหมือนกันครับก็ได้เป็นห้าครับผมลบสี่แล้วก็บวกแปด ห้าลบสี่เหลือหนึ่งครับบวกแปดก็เป็นเก้าก็เป็น เก้า เอ็กซ์ ก็จบครับ เห็นนะไปเร็วๆได้แล้วนะเห็นนะข้อสี่นะ ลบแล้วนะโอเคมาดูต่อข้อห้าครับ ข้อห้าเนี่ยดึงเดี๋ยวดึงเนี่ย ดึงลงมาหน่อยนี่ ข้อห้าได้อะไรครับ ข้อห้าบางคนบอกเอ้ยผมทำแป๊บเดียวแล้วผมไม่เขียนแบบอาจารย์ละ ก็เนี่ยครูเขียนให้เห็นแบบชัดๆเลยแล้วกันนะครับ ข้อห้าสังเกตตัวนี้ บางคนบอกเอาไม่มีตัวเลขอย่าลืมนะตัวเลขตัวนี้มันคือลบอะไรอยู่ลบหนึ่งนะเป็นเลขหนึ่งอยู่นะเวลาดึง m ออกนะ นั่นแสดงว่าอันนี้เป็น m ครับมันก็จะเหลืออะไรครับสิบ บวกหกแล้วก็ลบอะไรครับลบหนึ่งครับผมได้ตัวนี้ โอเคไหมสิบบวกหกเป็นสิบหกลบหนึ่งเหลือ สิบห้า m ครับ จบแล้ว นะมันก็จะง่ายแค่บวกลบเลขเองนะ โอเคนะมาดูข้อต่อไปครับข้อหกครับผม ข้อหก ข้อหกความยากมันจะอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งครับ สิบเอ็ด เอ บวก ห้า เอ บวกเจ็ดลบสี่ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าพหูพจน์แหละมันมีหลายพจน์ครับมันมีเฮ้ยมีพวกที่มี A กับสองตัวนี้ไม่มี A นั้นแสดงว่าเราเอาพวกที่มันมี A เหมือนกันก่อนครับสองตัวนี้ก่อน พวกที่มันมี A เหมือนกันนะครับมีแค่สองตัวที่ดึง A ออกได้ก็จะเหลือสิบเอ็ด บวกห้าครับ แล้วพวกที่ไม่มี A ก็คือเจ็ดลบสี่ก็ไปคิดอีกก้อนหนึ่งมันจะแยกคิดแยกคิดพวกมี A ก่อนกับพวกที่ไม่มี A พวกนี้ได้อะไรครับ สิบเอ็ดบวกห้าก็จะได้เป็น สิบหก เอ ครับ ต่อไปเป็นเจ็ดบวก เจ็ดลบสี่ครับเหลือสาม ก็ตอบตัวนี้เลย สองตัวนี้ บวกลบกันไม่ได้ครับเพราะเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกัน อันนี้เป็น A อันนี้ไม่มี A ก็บวกกันไม่ได้ก็ตอบได้ตัวนี้เลยนะตัวนี้จะเรียกว่าพหูพจน์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราเรียนลึกๆไปนะจะเจออีกนะ นั่นแสดงว่านี่เคสนี้จะแยกพวกแล้วคิด A ก่อนแล้วก็ตัวที่ไม่มี A นะ มาดูครับข้อเจ็ดก็จะเหมือนกันครับ ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดได้เป็นอะไรครับได้เป็นสิบหก x ลบ สี่ x ลบสิบ บวกสามนี่ไง เราก็คิดตัวที่มันมี x ก่อนครับก็คือสิบหกลบสี่ครับผมดึง x ออกตัวที่ไม่มี x ก็คือลบสิบบวกสาม ฝั่งนี้ได้อะไรครับสิบหกลบสี่เหลือสิบสอง x ครับ ลบสิบบวกสามครับลบสิบบวกสามเหลือลบอะไรครับลบเจ็ดครับจบแล้วแค่นี้ โอเคนะ ถามว่ายากไหมไม่ยากมากนะครับเนี่ยนะแยกพวกไงถ้าตอบไปตัวนี้สองตัวนี้บวกกันได้ไหมบวกลบกันได้ไหมไม่ได้นะ เพราะมันไม่มี x มันเป็นเอกนามมันเป็นพหุนามนะครับเนี่ยมันเป็นเอกนามที่มันไม่คล้ายกันเราเลยบวกลบกันไม่ได้นั่นเอง อ่ะมาดูข้อสุดท้ายครับข้อแปดครับ ข้อแปด ข้อแปดคืออะไรครับหนึ่งส่วนสองครับเป็นเศษส่วนบ้างครับหนึ่งส่วนสอง x ครับ บวกหนึ่งส่วนสี่ x ครับ แล้วก็ลบ x ครับ เรารู้ว่าเอ้ย มันเหลือหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งแล้วก็ดึง x ออกไป นะได้ตัวนี้การบวกลบเศษส่วนทำเศษส่วนให้มันเท่ากันครับนั่นแสดงว่าตัวนี้ต้องคูณสองครับ ตัวนี้ต้องคูณอะไรครับคูณสี่ครับคูณสี่ทั้งเศษและส่วน จะได้อะไรครับปึ๊บมาเขียนตัวส่วนยาวส่วนเป็นเลขสี่แน่นอน ก้อนนี้ได้อะไรครับได้สองครับ บวกหนึ่งลบสี่ครับ ก็ใส่วงเล็บหน่อยก็จะเหลือ x ก็จะได้อะไรครับ ลบอะไรครับลบหนึ่งส่วนสี่ x จบแล้ว ลบหนึ่งมาจากไหนนี่ไงสองบวกหนึ่งเป็นสามลบสี่เหลือลบหนึ่งครับ ส่วนสี่แล้วก็ตอบ x นะข้อแปดก็เสร็จนะครับผมนะ ข้อสองใหญ่ค่อยทำอะไรครับจงกระจายนิพจน์ต่อไปนี้ครับโดยใช้สมบัติการแจกแจงครับอ่ะมาดูเลยครับข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งได้เป็นอะไรครับห้าครับผมแล้วก็วงเล็บ x บวกหนึ่ง แจกแจงแจกแจงไงครับเอาห้าเข้าไปคูณครับเอาห้าไปคูณทั้งสองตัว ห้าคูณ x ก็ได้ ห้า x ครับ ห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้าครับจบ นี่คือสมบัติการแจกแจง ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากอ่ะก็คูณต้องคูณทุกตัวครับ นะครับมาดูข้อสองมั่งในที่พออยู่ ข้อสอง สองคูณกับอะไรครับ สาม เอ็ม บวกสองครับ อ่ะคูณแจกแจงครับผมแจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไป สองคูณสามได้อะไรครับ สองคูณสามได้หกครับ มี m ก็ใส่ m สองคูณสองครับได้อะไรครับสองคูณสองได้สี่ครับก็บวกสี่ก็จบครับ นี่ เห็นไหม สมบัติการแจกแจงไม่ยากครับแค่คูณแจกแจงเข้าไปก็จบนะครับโอเคนะ มาเคารพนะ ต่อไปไปดูข้อสามครับ ข้อสามเป็นลบสี่ครับผม คูณกับอะไรครับ y บวกแปด อ่าความอัศจรรย์ของมันคือมีติดลบด้วยครับระวัง คูณแจกแจงครับ คูณแจกแจงครับนี่ นะได้อะไรครับ ลบสี่คูณกับ y ก็ได้ลบสี่ y ลบสี่คูณกับแปดก็คือลบคูณลบก็ได้ ลบคูณบวกนะเห็นไหมเครื่องหมายมันต่างกันครับลบสี่คูณกับแปดได้ลบสามสองอ่ะ แปดสี่สามสองได้ตัวนี้ มาดูต่อข้อสี่อ่ะ ข้อสี่เป็นอะไรครับลบสอง a ลบห้า ตัวนี้ นะ คูณแจกแจงเข้าไปครับ แจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไป ลบสองคูณ a ก็ได้ลบสอง a ครับ ลบสองครับผมคูณกับลบห้าลบคูณลบได้บวกครับ สองคูณห้าได้สิบระวังเครื่องหมายดีๆอันนี้คืออะไรอันนี้คือลบสี่คูณกับแปด ได้ลบสามสอง ลบสองคูณกับลบห้า ได้เป็นบวกนะครับ บวกสิบ เห็นนะได้ตัวนี้ครับผมอ่ะมาดูต่อครับข้อต่อไปครับ ข้อห้าครับ ข้อห้า ข้อห้าก็เป็นสิบครับผมแล้วก็เป็นแปดลบ x ครับ แจกแจงครับผม สิบคูณแปดได้แปดสิบครับ สิบคูณกับลบ x ได้เป็นลบครับลบ สิบ x เห็นไหมตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบก็ต้องติดลบสิบคูณ x ก็ได้ สิบ x ก็จบ ครับมาดูต่อข้อต่อไปข้อหกครับ ข้อหกได้เป็นหกครับผมคูณกับสิบเอ็ดลบ สอง x ครับตัวนี้ คูณแจกแจงครับ หกคูณสิบเอ็ดได้หกสิบหกครับ หกคูณกับลบสองครับได้ลบ สิบสอง x ครับมี x ด้วยก็ใส่ x ให้เขาด้วย เห็นไหมแจกแจงคุณก็ต้องแจกแจงให้มันได้ทั้งสองก้อนได้หกสิบหก ติดลบนะอันนี้หกมันเป็นบวกเลยนะ แค่นี้เองอันนี้ไม่ยากมากนะครับอ่ะผ่านนะไปดูข้อต่อไปครับ ข้อเจ็ดครับผม ลบสามครับผมสิบลบ m แจกแจงครับสมบัติการแจกแจง ลบสามคูณกับสิบครับได้ลบสามสิบครับ เห็นนะลบสามคูณกับสิบนะลบสามสิบ ลบสามคูณกับลบ m ครับลบคูณลบได้บวกครับแล้วก็ได้ สาม เอ็ม นะนะ ลบสามคูณกับลบ m ครับนี่ลบคูณลบได้บวก สามคูณกับ m ก็ได้ สาม เอ็ม นะ น่าสับสนนิดนึงนะถ้าตัวคูณเป็นตัวลบนะ ระวังด้วยนะครับผมข้อแปดครับลบห้าครับผมคูณกับอะไรครับ แปดลบ สอง เอ ครับ ตัวนี้ครับอ่ะคูณแจกแจงหน่อย คูณแจกแจงหน่อยได้อะไร ก็ได้เป็นลบห้าคูณกับแปดครับได้ลบสี่สิบครับ นะลบห้าคูณกับแปด แปดเป็นบวกไงเครื่องหมายมันต่างกันมันก็จะได้ลบ ลบห้าครับคูณกับลบ สอง เอ ครับลบห้าคูณลบสองได้เป็นบวกครับห้าคูณสองได้เป็นสิบแล้วก็ได้ a เคลียร์ตัวเองนะเห็นไหมลบคูณลบเนี่ยได้บวกครับ ห้าคูณสองเนี่ยได้สิบเหลือ a ก็เขียน a ให้เขาด้วยเนี่ย นะการกระจายนิพจน์ไม่ยากมากนะครับรูปแบบการกระจายตัวนี้นะ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ